ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อย ว่าเธอคิดถึงกัน ไม่ต้องหวานต้องแววหรอก อยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉัน
สวัสดีครับวันนี้ทางจังหวัดนครสวรรค์โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์และทีมท่องเที่ยวจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยเราได้มีการแถลงข่าวเปิดเทศกาลล่องเรือดูนกบึงบรเพชรในนามของการท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ยนะครับก็อยากจะเชิญชวนอยากจะบอกเล่าเรื่องราวของบึงบรเพชรแห่งนี้นะครับว่ามีความน่าสนใจในบึงบรเพชรเนี่ยนอกจากเรื่องของธรรมชาติวิทยานะครับในเรื่องของ แหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำนะครับหรือแม้แต่แหล่งจ่ายน้ำใหญ่ที่สุดของประเทศไทยด้วยเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่า ความสวยงามธรรมชาติวิทยาหรือแม้แต่เรื่องของการที่หลายๆหน่วยงานที่มีส่วนร่วมในเรื่องของบึงบรเพชรหนึ่งในมิตินั้นก็คือเรื่องของการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวก็เป็นเครื่องมือหนึ่งเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่จะ ทำให้คนไทยได้สามารถเดินทางท่องเที่ยวโดยเฉพาะหลังจากวิกฤตโควิด -19 ที่เราผ่านพ้นมาทำให้หลายๆจุดกลับมามีชีวิตกลับมามีความสวยงามและพร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางในหน้าน้ำแห่งนี้เช้าๆก็จะมีเสียงนกมีนกบินมีวิถีชุมชนหาปลา มีบรรยากาศมีความสวยงามมีพระอาทิตย์ยามเช้าสะท้อน ท้องบึง ในหน้าจุดบึงบรเพชรแห่งนี้นะครับหลักๆทางเราเนี่ยได้มีการปักหมุดไม่ว่าจะเป็นเกาะ คุ้งจระเข้เกาะสมิธ หรือหลายๆเกาะ คำว่าความสวยงามจริงๆมันต้องมีความเขาเรียกว่าความสุขใจด้วยต้องบอกว่าเห็นแล้วเนี่ยอยากมาอีกเห็นแล้วไม่เชื่อว่าประเทศไทยยังมีบึงที่มีความสวยงามบึงบรเพชรแห่งนี้เราจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับได้ล่องเรือนะครับตั้งแต่พฤศจิกาไปจนถึง 31 มกราคม แนะนำอีกนิดหนึ่งนะครับว่าช่วงบรรยากาศเช้าๆอยากให้มาล่องเรือหรือไม่ถ้ามาไม่ทันก็เป็นตอนเย็นอัตราการเช่าเรือเนี่ยไม่แพงเลยถ้านั่ง6คนหรือว่าเป็นคณะกรุ๊ปใหญ่เนี่ยถ้าหารกันแล้วคน100 บาทเองก็เป็นโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับเป็นเรือคล้ายๆกับเรือสำราญนะครับแล้วก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกบนเรือสามารถจัดประชุมสัมมนาหรือแม้แต่การที่จะเป็นลักษณะว่าประชุมทำงานนอกสถานที่ผมแนะนำเลยนะครับที่เหนือน่านน้ำบึงบรเพชรครับนอกจากบึงบรเพชรที่ผมได้เชิญชวนแล้วนะครับก็ต้องบอกว่านครสวรรค์เองในห้วงตั้งแต่พฤศจิกาธันวามกราไปถึงกุมภาเนี่ยเรายังมีงานที่เป็นงานสำคัญและเป็นงานที่ น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเย็นดูดาวเช้าดูนกณบึงบรเพชรแห่งนี้ซึ่งจะจัดตั้งแต่1ธันวาไปจนถึง31มกราเช่นกันเรามีงานวันรับบึงในห้วงของกลางเดือนพฤศจิกา แล้วก็มีงานเทศกาลวันกินปลาที่จะจัดในวันที่ 16 มกราคม นอกจากนั้นถ้าเราพูดถึงในภาพรวมจังหวัดนครสวรรค์เรายังมีเทศกาลที่จะมาถึงนี้แน่ๆยิ่งใหญ่เทศกาลหุ่นโคมไฟ นครสวรรค์เองเป็นเมืองที่มีความหลากหลายในเรื่องของชาติพันธุ์คนในเชื้อสายจีนที่อาศัยอยู่จำนวนมาก เพราะฉะนั้นกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นก็อาจจะอิงในเรื่องของต้นทุนทางวัฒนธรรมด้วย หลังจากนั้นเนี่ยพอเสร็จงานเทศกาลหุ่นโคมไฟแล้วเรามีงานใหญ่ระดับประเทศอีกงานหนึ่งก็นั่นคืองานเทศกาลตรุษจีนซึ่งจะจัดในกลางเดือนกุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนนะครับว่านครสวรรค์เองเนี่ยเรามีธีมเรื่องของ 239 สวรรค์ใกล้กรุง นครสวรรค์เองก็เป็นศูนย์รวมอาหารทั้งไทยจีนแล้วก็อาหาร local food อาหารท้องถิ่น อร่อยเหาะขึ้นสวรรค์เที่ยวนครสวรรค์ครั้งใหม่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมแล้วก็ Amazing กว่าเดิมครับ ขอบคุณครับ
มันคิดถึง คอยเธอกลับมา
อย่าปล่อยให้ความคิดถึง เป็นแค่ความรู้สึก
คิดถึงเมืองไทย คิดแล้วไปให้ถึง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย